ธนาคารแห่ง สปป.ลาวออกแจ้งการหนังสือ เน้นย้ำห้ามบุคคลและก็นิติบุคคล สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับดำเนินการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ หลังตรวจพบว่ายังมีบุคคลและก็นิติบุคคลยังลักลอบทำการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอยู่ ภายหลังที่มีคำสั่งปิดร้านแลกเปลี่ยน 419 ร้านค้าไปแล้ว ทางธนาคารแห่งประเทศลาวยังออกแจ้งการเตือนประชาชนครับ และก็คนต่างประเทศให้ระมัดระวังในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ กับบุคคลและก็นิติบุคคล สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ โดยออกข้อห้ามทั้งการแลกเปลี่ยนและก็การโฆษณาผ่านสื่อ และช่องทางออนไลน์ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินตราที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาล มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นการละเมิดต่อกฎหมายและก็ระเบียบคำสั่ง ซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเวียงจันทร์